ได้ ฉากสุดท้าย
มุนยัง
ท้าย
ดินลง
เอาไหมอ่ะขึ้นมาทีนี้ เอขึ้นมา หนึ่งสองสามไป
เขาเธอ
ถิ่นพงไพเขากองไปทุกเขตคาม นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน กินแขนสุด แขนสุด เอาไหม เอาใหม่นะคะหนึ่งสองสาม เวียงยิ้ม หลับ แขนสุดกลางดิน ให้มันเป็นเหลี่ยม สุดๆ กินก็ไม่ค่อย อิ่ม หนึ่งมองกระจก สองมองกระจก สามสี่ห้า หก เจ็ด แปด
แขน
โอเค เอาใหม่นะ อ่ะหนึ่งสอง ไป ถิ่นพงไพเขากองไปทุกเขตคาม นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน กินก็ไม่ค่อยอิ่ม หน้าเปื้อนสนิมยิงปืนและความตาย ไป กอดไก่ปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน หนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์ เออตอนเก็บท่านี้ค่ะ หนาวร้อนช่างมันปล่อยวาดมือ ปล่อย อันนี้ขึ้น สะ วันจางหาย ตอนที่เราวาดมือค่ะ ถ้าใครวาดมือไม่สุดมันจะไม่สวยเป็น กอดไก่ไม่ใช่ หนาวร้อนช่างมัน ปล่อย เอาแขนขวาเอ้ยแขนซ้ายลง สะ
เมื่อวานก็แก่
หวัน จาง หาย หายเอามือแบบนี้เลย ไม่ใช่แทงตรงลง แบบนี้เลย เออ เอาไหมหนึ่งสองทำพร้อมกันหนึ่งสองสามไป หนาวร้อน ยำซ้ายสามสี่ไป หนาวร้อนช่างมันปล่อย เอ้ยเอาใหม่ใหม่หนึ่งสองสามสามสี่ไป หนาวร้อนช่างมันปล่อยสะ ปล่อย สะ หวัน จาง หาย ล็อกแขนล็อกแขนหนึ่งสองสาม ย่ำซ้ายไป หนาวร้อนช่างมันปล่อยสะหวันจางหายจึ้ง เอาไหม ย่ำซ้ายสามสี่ไป หนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายอึ้ง เร็วๆเด้ออ่ะเพิ่มเลเวลหนึ่งสองสามไป หนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหาย สามสี่ไป
หมวย
หนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายจึง
หมวยก็ไหวดี
เออ
เออ
อ่ะหนึ่งสองสาม ไป ถิ่นพงไพ่เขากองไปทุกเขตคามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน กินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมยิงปืนและความตายกอดไก่ปืนทั้งเที่ยงคืนทั้งเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จะหายขาดเป็นพวง ดวงไม่ดังเส้นได้ฉากสุดท้าย
อ๋อ
อ่ะอันนี้ฉากสุดท้ายเอาอย่างนี้ เราจังหวะ ตะคริวกินเท้า ฉากสุดท้ายตายอย่าง
ตายอยาก
ใช่เอาตายอย่างนะ โอเคเข้าที่
แม่น้ำก็ลง
อ่ะสามสี่ ไป ถิ่นพงไพเขากองไปทุกเขตคามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าปืนสนิมยิงปืนและความตายกอดไก่ปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จะหายอุ้ย หนึ่งสองสาม
ผู้ชายไปไหนอะ ไม่แบบ
กอดไก่ปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จะหาย เอ้ยตะคริวกินเท้า
คนเรา
เอาอย่างนี้อ่ะเก็บรายละเอียดท่า
ก็แต่ถึงกันนะครับ
ฟุก ปิดเลยลูก